ครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำชื่อก่อนนะครับผมก็คือนายคำอ้าย สิงห์ป้องนะครับ คือเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองฮีโมหานะครับที่ข้างหลังผมเนี่ยครับก็เป็นแปลงผักตำลึงนะครับเนี่ยที่กับว่าหลายนะครับ เหลียวเบิ่งเอานะครับนี่ประมาณข้อซ้ำนี้นะครับ ที่ผมปลูกด้านนี้แล้วก็ด้าน ข้างหน้าผมก็มีนะครับรอบๆบ้านผมก็ปลูก หลายแปลงนะครับทางนักวิชาการนะครับเพิ่นก็ได้มาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับปลูกผัก ครับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมก็ได้เล็งเห็นว่าผักตำลึงหรือว่าผักตำนินเฮานี่นะครับเป็นผักพื้นบ้านนะครับ บ่ได้ซื้อบ่ได้ลงทุนหลายนะครับผมก็เลย ถือโอกาสไปหา ตัดเคี่ยมันมานะครับแล้วก็มาช่ำไว้แล้วก็มาเพาะปลูกนะครับ เราบ่ต้องใส่ยาหรือว่าใส่สารเคมีต่างๆนะครับใส่พ่นแบบว่าเฮาปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับ คือเฮาปลูกเฮากินได้เลยบ่มีสารพิษนะครับบ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ครัวเฮียนเฮาก็กินนะครับเก็บกินนะครับเดี๋ยวอยากกินเฮาก็ขายนะครับ หารายได้เข้าหมู่บ้านนะครับเข้าบ้านเฮา นะครับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายไปนำนะครับก็ถือว่าเป็นการดีอยู่นะครับ เกี่ยวกับการตลาดนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ตลาดนะรองรับหลายนะครับคือว่าความต้องการของตลาดนะครับก็ มีมากนะครับคือเฮาก็ เฮ็ดบ่ทันนะครับส่วนมากเฮาสิปลูกบ่ทัน ก็ประมาณ2 มื้อเฮาก็สิได้ตัดเทื่อนึงนะครับมันก็บ่เพียงพอต่อตลาดปานใดนะครับตลาดคือว่า ต้องการหลายนะครับตอนนี้เกี่ยวกับผักตำลึงพื้นบ้านของเฮานะครับ แม่ค้าในบ้านตามเพิ่นขายตามนัดนะครับเพิ่นก็ถือว่าเพิ่น สนใจดีนะครับเพิ่นก็มาสั่งทุกมื้อนะครับ ผมก็ต้องตัดให้เพิ่นทุกมื้อ ส่วนทางตลาดนะครับเพิ่นก็สิมา มื้อเว้นมื้อนะครับเพิ่นสิมาสั่งเป็นส่วนหลายนะครับส่วนมากนะครับส่วนอื่นย่อยๆเพิ่นก็สิรับไปเป็นตามส่วนนะครับปลูกบ้านทุกคนก็ปลูก มีหลายนะครับ วันปลูกแต่ผมผู้เดียวปลูกหลายคนนะครับตอนนี้ครับว่าท่านเพียงพอปานไหนนะครับทางตลาดนะครับถือว่าขาดอยู่นะครับตลาดต้องการหลายอยู่นะครับ เกี่ยวกับผักตำลึงนะครับคือมันเป็นผักปลอดสารนะครับผักหายาก ส่วนมากที่ว่าใครมีผู้ปลูกนะครับเดี๋ยวก็รายได้ก็ กับว่ามากว่าหลายนะครับกับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับกับผมปลูกมาประมาณ2 เดือนนะครับกับเดือนแรกก็ถือว่าท่านขึ้นหลายนะครับมาเดือนที่2ก็ถือว่าหลายนะครับกับตอนนี้ได้กับประมาณ เก็บแต่ละเทียก็ได้เยอะนะครับเทียละ100 กว่าบาทนะครับรวมกับ400-500นะครับ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ การปลูกนะครับตอนแรกเข้ากะติไปหาเขี้ยผักตำลึงนะครับเขี้ยใหญ่ๆอยู่ในป่านะครับเข้ากะติมาตัดประมาณจัก50นะครับ50 เส้นนะครับแล้วเข้ามาช่ำไว้ แล้วเข้ากะติมาขุดหลุมนะครับกว้างประมาณ20 เส้นนะครับลึกประมาณ20เข้าก็เอาปุ๋ยคอกลงประมาณจัก กะละมังหรือว่าจานนะครับจานตักเข่าเข้านะครับ ขวดถมเข้าก็เอาผักตำลึงเข้ามาเสียบลงนะครับเข้ากับรดน้ำนะครับรดน้ำไปเรื่อยๆ ครับ จนกลัวมันจะขึ้นนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะแตกออกตามตามันนะครับ แตกออกมันก็จะขึ้นเชี่ยมาตามที่เขาเฮ็ดไว้นะครับ มันก็จะมีหลักมาปักให้มันขึ้นแค่นั้นนะครับ ง่ายๆผักตำลึงนะครับมันก็สอดคล้องกับเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือทาง หน่วยงานราชการนะครับเพิ่นก็ให้ปลูกผักตำลึงนะครับเพื่อกินแล้วก็เพื่อขาย เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับ บ่ได้ลงทุนครับ ลงทุนบ่ได้ลงทุนก็เพียงแต่เฮาเอาฝุ่นคอกนะครับฝุ่นคอกมาใส่นะครับตอนเฮาสิปลูกนะครับก็เพียงแค่นั้นนะครับพวกปุ๋ยพวกสารเคมีเฮาก็บ่ได้ใส่นะครับถือว่าเฮาบ่ได้ลงทุนหลายนะครับหลังจากเฮาเฮ็ดภารกิจอย่างอื่นนะครับตอนเย็นๆเฮาก็จังซี่แหละครับสิมาเบิ่งนะครับ เบิ่งดูแลว่ากิ่งใดก้านไหนที่มันตกลงเฮาก็จับขึ้นนะครับมันสิบ่ขึ้นข้างนะครับเฮาก็ซอยจับมันขึ้นนะครับซอยเบิ่งแค่นั้นนะครับเวลา นอกจากตำลึงนะครับก็มีผักนี่ครับผัก ไส้นะครับมะระขี้นกของเฮานะครับนี่ก็ปลูกง่ายนะครับนี่ก็เป็นผักพื้นบ้านที่กันตลาดก็ รองรับคือกันนะครับตลาดก็ต้องการหลายกันนะครับ ผักบวบนะครับ ผักบวบ ผักแป้งนะครับผักแป้งนี่ก็ปลูกง่ายกันนะครับปลูกควบคู่กันไปก็ได้นะครับนี่มันได้ขึ้นตามข้างน้ำกันนะครับผักพื้นบ้านของเฮาปลูกง่ายนะครับ
นี่กล้วยหายากได้กล้วยบอกกันเด้อบ่มีอีกแล้วกล้วยบาทเท่านี้ครับพี่ กล้วยที่ตลาดเขาขายแตะหัว กล้วยบ่มี
<laughs>